วุ่นวายมาก ข้างห้องด่าเราหนึ่ง ยังไงอะทุกคน กลัวไม่สำเร็จอะแทบไม่ขยับเลยนะ ชีวิตดูยากเลย เดี๋ยวเราจะมาทำเซอร์ไพรส์กันนะคะทุกคน แล้วก็ Happy Birthday Birthday to you เย้ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับชมในช่อง Muchom Gusto Channel นะคะ ก็วันนี้เราอยู่กันที่ บ้าน แน่นอนค่ะอยู่ที่บ้านแน่ๆ จะบอกว่าอยู่ที่ห้องครัว ก็คือว่าวันนี้นะคะเป็นวันเกิดของเดวิดนะคะ สามีผู้น่ารักนะคะ ก็ชมก็อยากจะทำเค้ก homemade เป็นแบบชีสเค้กวีแกนให้เดวิดกินนะคะ ก็เราจะทำเซอร์ไพรส์นางเมื่อนางกลับมาจากที่ทำงานนะคะ ก็วันนี้ชมจะเลือก ก็คือต้องบอกก่อนว่าชมเนี่ยที่บ้านเนี่ยไม่มีเตาอบนะคะ ชมก็เลยไป search หาว่าเฮ้ยเราสามารถทำเค้กที่แบบไม่ต้องใช้เตาอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเจออยู่เมนูหนึ่งเป็นเลมอนชีสเค้กวีแกนนะคะ ก็มันน่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างทำง่ายแล้วก็อุปกรณ์แล้วก็ ingredients เนี่ย ชมก็บางอย่างชมก็มีอยู่แล้วก็เลยแบบไม่ต้องหามากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกเมนูนี้ว่าเด็ด เด็ดทีเดียว ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขออนุญาต จะไปจดวิธีการทำมานะ ขออนุญาตดูโพยไปด้วยละกัน เริ่มด้วยingredients ของเราทั้งหมดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ ก็มี อินทผลัมมีเกลือ แล้วก็เหมือนเป็น น้ำตาลนะคะ แต่ว่าเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติ แล้วก็เป็นวานิลา อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็อันนี้เป็น แคชชูนะคะ เป็นเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ชมแช่น้ำไว้แล้วนะคะ มันก็ค่อนข้างนิ่มแล้ว เพราะว่าเราจะเอาไปปั่นทำเป็นหน้าชีสเค้กกันนะคะ แล้วก็จะมีพระเอกของเราด้วยก็คือเลมอนนั่นเอง เราจะใช้ประมาณ 3 ลูกนะคะ 2 ลูกก็คือจะใช้บีบไปในตัวชีสเค้กก็อีกลูกนึงเอาไว้ตกแต่งหน้าเค้กนะคะ ก็วางไว้ก่อน ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำฐานก่อน วางไว้ วุ่นวายมากคือเพิ่งเคยทำไง ก่อนอื่นทำฐานก่อนทำฐานก็คือโอเค ชมจะใช้แอลมอนด์แล้วก็ตัวเมล็ดมะม่วงหิมพานต์อย่างละ ครึ่งถ้วย แต่เราต้องอบก่อนคุณ อบในหม้ออบลมร้อนนี่แหละ เราต้องทำการอบก่อน โอ้ อย่างละครึ่งถ้วย ใส่ไปเลยแล้วกัน ขี้เกียจรอ อย่าให้ไหม้นะ กลัวไหม้มากเลยอะ โอ้ยชีวิต มีน้ำมันหิมพานต์ ครึ่งหนึ่ง โอเค เสร็จปุ๊บเราก็จะใช้ อินทผลัมนะคะ ไปครึ่งถ้วย แต่เราต้องแกะ เม็ดมันออกก่อน คุณว่ามันยากไหม มีวิธีง่ายกว่านี้ไหมในการแกะเม็ดเนี่ย มีความรู้สึกว่าทำไมมันยากอะ แล้วทุกคนเชื่อไหมตอนที่แบบไปซื้ออินทผลัมใช่ไหม ก็ไปซื้อกับนาใช่ป่ะ ไปซื้อมาเมื่อ2วันที่แล้ว แล้วทีนี้ เราก็แบบเฮ้ยกะว่าเราซื้อมาแบบแพ็คหนึ่งเงี้ย พอใช้ ในการทำเค้กแน่ๆ เราก็เลยซื้อมาแค่แพ็คเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่พอซื้อกลับมาบ้านปุ๊บ นางมาแกะกินจ้า แล้วนี่ก็แบบ หืม อย่ากินเยอะนะ ไม่งั้นฉันต้องลงไปซื้ออีกนะ อย่ากินเยอะ กินแค่เม็ด2เม็ดก็พอ จ้ะ นางกินไป2เม็ดก็เลยโชคดีไป โชคดีที่เหลือให้ฉันมาทำเค้กนะคะ น่ารักมาก แล้วก็ตอนไปซื้อเลมอนนะ นางก็แบบ ทำไมไม่ใช้มะนาวหรอ นู่นนี่นั่นก็คือถามเยอะ ฉันจะต้องบอกตรงๆไหมว่าฉันซื้อมาเพื่อทำเค้กให้คุณ คำถามเยอะสุด มาจ้ะ อันนี้ เราก็ใช้น้ำตาลจากความหวานจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ เราจะไม่ใส่ น้ำตาลขาวนะคะ เพราะว่าเรารักสุขภาพ เสร็จปุ๊บเราก็จะไปปั่น ประมาณนี้น่าจะได้ น่าจะพอ คือกลัวไหม้นะไม่ใช่อะไร อบไปอบมาไหม้เฉย แล้วคือ เขาต้องเอามาปั่นนะคะ ปั่นแหลก แต่ชมกลัวว่า คือชมไม่รู้ว่าตัวปั่น เครื่องปั่นของเราเนี่ย มันสามารถปั่นแบบความแข็งของตัวแอลมอนด์ได้ไหม เราก็จะทำการทุบก่อนนะคะ ทุบมันด้วยมือนี่แหละ แมนนวลไปเลย แต่เดี๋ยวเราต้องหาสิ่งที่สามารถใส่ทุบได้ ซิปล็อกนี่แหละ น่าจะได้ แล้วก็ทุบก่อน ทุบก่อน นิดนึงแล้วค่อยไปปั่นเนาะ ทุกคนว่างั้นไหม ทุกคน กลัวไม่สำเร็จอะ เฮ้ย ทำว่าเรามาทำอันนี้รอกันไหม เปิดฝาอันเนี้ย เปิดฝานี้รอไหม เพราะว่าคืออะไร คือไม่มีฝาดึง ไม่มีที่ดึง ฉันต้องเปิดฝาด้วยมีด ทุกคนว่ายังไง ได้ไหม ยังไงอ่ะ ตรงนี้มันก็ไม่แหลมอะ อ้าวทุกคน กระเด็นมานี่แล้ว มีวิธีอื่นไหมอ่ะ ได้แหละ เฮ้ย อย่างน้อยก็เปิดได้แล้ว ครึ่งนึง เริ่มลนแล้วจ้ะ เราได้ถั่วแล้ว ใส่เข้าไป ข้างห้องด่าแล้วหนึ่ง ใช่ไหม ประมาณนี้น่าจะได้ แล้วเราก็จะมาใส่เครื่องปั่น คือที่ชมไม่ใส่เครื่องปั่นเลยอะ เพราะว่าเครื่องปั่นอันนี้มันสำหรับปั่นแบบผลไม้ปั่นแบบว่าสมูทตี้อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้แบบใช้สำหรับปั่นของแข็งมาก มันก็จะปั่นไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย มาลองดูว่าจะได้เท่าไหร่ ขอดูสูตรแบบ โอเค แอลมอนด์ เราจะใส่ถั่วลงไปก่อน
มะพร้าวแห้ง ใส่ไป เกลือซะหน่อย
คือแมนนวลแม่ต้องมานั่งเขย่าเองนะ เรามาดูกันนะคะ ใส่อินทผลัมลงไป ไปเว้ย ใส่หลับซะหน่อย เพื่อให้มันจับตัวกันเป็นก้อน แทบไม่ขยับเลยค่ะ ชีวิตดูยากเลย เสร็จปุ๊บเราก็จะมาใส่พิมพ์ พอใส่ลงพิมพ์เสร็จปุ๊บเราก็กดเขา กด ให้แน่นที่สุด อันนี้ชมใช้พิมพ์ที่มันดันตูดได้นะคะ ดันตูดตัวนี้ปึ้ง เวลาเราเสร็จแล้วมันแข็งตัวแล้วเราจะได้ดึงออกมาจากพิมพ์ง่ายนะคะ ชมคิดว่าได้แล้วนะคะ แข็งแล้วแหละ ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็จะเอาเขาเนี่ยไปใส่ในช่องฟรีซนะคะ ประมาณ30 นาทีนะคะ แล้วเราก็ ค่อยมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไป เข้าช่องฟรีซเลย ในระหว่างที่ เอาตัวฐานนะคะ เข้าช่องฟรีซเราก็จะมาทำไส้ข้างหน้าข้างบนเขาเรียกว่าไส้ไหมหรือเขาเรียกว่าตัวชีสเค้กข้างบนกันนะคะ ก่อนอื่นเลย เราก็จะเอาตัวเมล็ดมะหิมพานต์ที่เราแช่น้ำไว้นะคะ มาเทน้ำออก ก็จะสังเกตดูว่าเขานิ่มมากนะคะ นิ่มมาก นิ่มแบบ นิ่มแล้ว เวลาไปปั่นก็จะปั่นง่ายนะคะ
ใส่เมล็ดมะพร้าวหั่นลงไป มันอาจจะเยอะไปเนาะแต่รับมือไม่ไหว จะรอดไหม เราจะปั่นมันจนเนื้อเนียนละเอียด
ก็หลังจากที่เราปั่นน้องมาสักพักนึงแล้วนะคะ ชมคิดว่า น่าจะได้ประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะปั่นได้ละเอียดกว่านี้แหละ เราก็จะ เอาน้องไปใส่พิมพ์กันนะคะ ผ่านไป 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็เอาน้องออกมานะคะ แข็งเป๊กเลยทุกคน แข็งมาก ก็เราก็ได้ ชีสเค้กของเรามาแล้วนะคะ จากเนื้อประมาณนี้นะคะ ก็เราก็จะมาเทใส่พิมพ์นะคะ แล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซ ก็ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะพาน้องเข้าไปสู่ห้องเย็นแล้วนะคะ 4-5 ชั่วโมงในช่องฟรีซนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราออกมาเนี่ย เราก็จะมาแต่งหน้าเค้กกันนะคะ ในระหว่างที่เรารอให้น้องแข็งตัวนะคะ เราก็จะมาประดับตกแต่ง แบบ Happy Birthday ตรงนี้นิดนึงนะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคน เดวิดใกล้ถึงแล้วทุกคน ดูจากไมโฟน มาถึงเร็วมาก เดี๋ยวเราจะมาทำเซอร์ไพรส์กันนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ไหว อันนี้คือดาวนะคะ เวลาเดวิดเข้าประตูมาก็จะ <laughs> เซอร์ไพรส์ แล้วก็ Happy Birthday 一点点都不理我。
用我的 metal，我觉得它和前面还是后面？
前面เร็ว Happy Birthday เลยอุ้ยเหี่ยวซา Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. Yay.
用这个，吹了呢？
妈妈坏吗？
哎，爸爸那行。
加。ปีนี้ก็เป็นปีแรกนะคะที่เราฉลองวันเกิดเดวิดด้วยกัน ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่เค้กหนึ่งก้อนแล้วก็เซอร์ไพรส์เล็กๆให้เดวิดนะคะ คือชมคิดว่าแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว คือไม่ต้องมีของขวัญอะไรราคาแพงให้ก็ได้นะคะ หรือว่าจริงๆเดวิดอยากได้ของขวัญราคาแพง <laughs> ไม่ แต่ว่าชมคิดว่าการที่เราทำอะไรที่มันเป็น homemade ให้เขาทำด้วยใจเนี่ย มันมีคุณค่าทางใจอะทุกคน แล้วก็ในวิดีโอนะคะ จะเห็นว่าเดวิดเนี่ยนิ่งมาก เพราะว่านางเนี่ยเขินกล้องนะคะทุกคน จริงๆนางก็ดีใจแหละ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ขออนุญาตไปกินเค้กก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย